สวัสดีค่ะ พวกเราสามสหายไซโชว์ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสิตามากพิมพ์ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงนันทิดาจันทจิต ชื่อเล่นชื่อแพนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงชาลินีดีอยู่ ชื่อเล่นชื่อเนทค่ะ ออมออมแพนวันนี้เรามีโชว์มาฝากด้วยแหละ
โชว์อะไรเหรอ
ไข่ลอยน้ำไหมล่ะ
ไข่จะลอยน้ำได้ยังไงล่ะเนท
งั้นเดี๋ยวเราจะแจกไข่ให้กับออมและแพนนะอันนี้ไข่ของแพน และนี่ก็ไข่ของออม
แล้วจะเอามาทำอะไรล่ะเนท
งั้นเดี๋ยวออมและแพนนะ เอาไข่นะ ใส่ใน ใส่ในโหลใบนี้ พร้อมๆกันนะ
ได้สิได้สิ เนทไข่ไม่เห็นจะลอยเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะทำในบีกเกอร์อันที่สองให้ดู
น้องๆช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สามโหสุดยอดมากเลย ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เนททำได้ยังไงหรอ
ก็เพราะว่าบีกเกอร์อันแรกนะคะ เราไม่ได้ใส่เกลือลงไปในน้ำทำให้น้ำกับไข่มีความหนาแน่นต่างกัน โดยที่ไข่นะคะ มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจึงทำให้ไข่จม ส่วนบีกเกอร์ที่สองเราใส่เกลือลงไปในน้ำทำให้น้ำมีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ไข่ลอย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
ดังๆ ลูกดังๆ ปิดทำไม
ออมเนสวันนี้วันนี้เราก็มีอะไรจะมาโชว์เหมือนกัน
อะไรเหรอ
ใช่โชว์อะไรล่ะ
วันนี้เราจะมาทำเทียนดูดน้ำ
เทียนจะดูดน้ำได้ยังไงล่ะ
ถ้าเกิด